อินซูลิน ฮอร์โมนตัวเล็กที่ช่วยชีวิตคนทั้งโลก บทที่ 1 จุดเริ่มต้นของเรื่องราว สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาฟังเรื่องราวของสิ่งหนึ่งที่อยู่ในร่างกายของเราทุกคน สิ่งเล็กๆ ที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่สำคัญต่อชีวิตยิ่งกว่าสิ่งใด มันคืออินซูลิน ชื่อมันอาจฟังดูเหมือนคำวิทยาศาสตร์ แต่จริงๆ แล้วอินซูลินคือเพื่อนที่ช่วยให้เรามีชีวิตอยู่ได้ในทุกวัน และถ้าอินซูลินทำงานผิดปกติ ชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนไปอย่างที่คาดไม่ถึงเลยครับ บทที่ 2 อินซูลินคืออะไร อินซูลินคือฮอร์โมน คำว่าฮอร์โมนหมายถึงสารเคมีที่ร่างกายสร้างขึ้นเอง เพื่อส่งสัญญาณให้เซลล์ต่างๆทำงานตามคำสั่ง อินซูลินถูกสร้างขึ้นที่อวัยวะชื่อว่าตับอ่อน ซึ่งอยู่บริเวณด้านหลังของกระเพาะอาหาร หน้าที่หลักของอินซูลินคือจัดการน้ำตาลในเลือด เวลาที่เรากินข้าว กินของหวาน หรืออาหารที่มีแป้ง ร่างกายจะย่อยแป้งเหล่านั้นกลายเป็นกลูโคส ซึ่งก็คือน้ำตาลที่เป็นพลังงานของเซลล์ แต่ปัญหาคือ น้ำตาลจะเข้าเซลล์ไม่ได้ถ้าไม่มีกุญแจเปิดประตู และอินซูลินก็คือกุญแจดอกนั้นครับ อินซูลินจะทำหน้าที่เหมือนคนเปิดประตูให้กลูโคสเข้าไปในเซลล์ เพื่อให้ร่างกายเอาไปใช้เป็นพลังงาน ส่วนที่เหลือก็จะเก็บไว้ในรูปไกลโคเจน ที่ตับและกล้ามเนื้อ ไว้ใช้ตอนเราหิว หรือตอนนอนหลับ บทที่ 3 ถ้าไม่มีอินซูลินจะเกิดอะไรขึ้น ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเรากินข้าว แต่กุญแจเปิดประตูเซลล์หายไป น้ำตาลจะเข้าไปในเซลล์ไม่ได้ มันก็จะล้นอยู่ในเลือด ผลที่เกิดขึ้นคือระดับน้ำตาลในเลือดสูง ซึ่งเราเรียกกันว่าเบาหวานหรือ diabetes เมื่อระดับน้ำตาลสูงเกินไป เลือดจะหนืด ไหลเวียนไม่ดี อวัยวะสำคัญอย่างตา ไต หัวใจ และเส้นเลือดฝอยจะเริ่มเสียหาย และถ้าเป็นหนักๆ ก็อาจนำไปสู่ภาวะอันตรายถึงชีวิตได้ บทที่ 4 เบาหวาน 2 แบบที่เกี่ยวกับอินซูลิน โรคเบาหวานมีอยู่หลายชนิด แต่แบบที่เกี่ยวข้องกับอินซูลินโดยตรงมีอยู่ 2 แบบใหญ่ ๆ คือ 1. เบาหวานชนิดที่ 1 Type 1 Diabetes เกิดจากร่างกายไม่สามารถสร้างอินซูลินได้เลย เพราะระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำลายเซลล์ในตับอ่อนที่สร้างอินซูลิน คนที่เป็นชนิดนี้จึงต้องฉีดอินซูลินจากภายนอกตลอดชีวิต มักพบในเด็กหรือวัยรุ่น เพราะเป็นโรคที่เริ่มตั้งแต่ร่างกายยังอายุน้อย 2. เบาหวานชนิดที่ 2 Type 2 Diabetes ชนิดนี้ร่างกายยังสร้างอินซูลินได้อยู่ แต่เซลล์ไม่ยอมตอบสนองต่ออินซูลิน หรือเรียกว่าดื้อต่ออินซูลิน คนกลุ่มนี้มักมีน้ำหนักเกิน ขาดการออกกำลังกาย หรือรับประทานของหวานมากเกินไป ในระยะยาวตับอ่อนจะเหนื่อย และเริ่มผลิตอินซูลินไม่พอ สุดท้ายก็อาจต้องใช้ยาหรือฉีดอินซูลินเหมือนกัน บทที่ 5 เรื่องจริงที่หลายคนไม่รู้ รู้ไหมครับว่าก่อนจะมีอินซูลินฉีดที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ 1 แทบไม่มีทางรอดชีวิตเลย ย้อนกลับไปเมื่อ100 ปีก่อน ก่อนปีคศ 1921 เด็กที่เป็นเบาหวานชนิดที่ 1 มักจะเสียชีวิตภายในไม่กี่เดือน เพราะร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลไปใช้ได้ แต่แล้วนักวิทยาศาสตร์ชื่อเฟเดริกแบนทิงกับผู้ช่วยของเขาชาลส์เบส ได้ค้นพบอินซูลินจากตับอ่อนของสุนัข พวกเขานำอินซูลินนี้มาฉีดให้เด็กชายคนหนึ่งชื่อลีโอนาร์ดทอมสัน ซึ่งป่วยเป็นเบาหวานและใกล้เสียชีวิต และผลลัพธ์คือ เด็กคนนั้นรอดชีวิตครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการใช้อินซูลินรักษาชีวิตมนุษย์ และทำให้ผู้ป่วยเบาหวานทั่วโลกมีโอกาสได้ใช้ชีวิตยืนยาว บทที่ 6 อินซูลินในยุคปัจจุบัน ทุกวันนี้อินซูลินมีหลายรูปแบบมากครับ ตั้งแต่แบบออกฤทธิ์เร็วไปจนถึงแบบออกฤทธิ์นาน แพทย์จะเลือกใช้ให้เหมาะกับชีวิตประจำวันของแต่ละคน เช่น Rapid Acting Insulin ออกฤทธิ์เร็ว ใช้ก่อนกินอาหาร Short Acting Insulin ใช้ควบคุมระยะสั้น Intermediate Acting Insulin อยู่ได้นานหลายชั่วโมง Long Acting Insulin ควบคุมทั้งวัน และแบบผสม Mixed Insulin สำหรับบางกรณี อินซูลินยุคใหม่ส่วนใหญ่ไม่ได้สกัดจากสัตว์แล้ว แต่ใช้เทคโนโลยีพันธุกรรม Recombinant DNA ผลิตจากแบคทีเรียหรือยีสต์ทำให้บริสุทธิ์ ปลอดภัย และมีฤทธิ์คงที่กว่ามาก
บทที่ 7 ชีวิตคนที่ต้องฉีดอินซูลิน บางคนกลัวคำว่าต้องฉีดยาทุกวัน แต่สำหรับผู้ป่วยเบาหวานหลายคน มันคือยาชีวิต หลายคนเล่าว่าตอนแรกกลัวเข็ม กลัวเจ็บ แต่พอได้เรียนรู้ว่ามันช่วยชีวิตเราได้ ความกลัวก็กลายเป็นความเคยชิน เพราะเมื่ออินซูลินอยู่ในระดับเหมาะสม คนไข้จะมีพลังงาน มีชีวิตปกติ กินได้ เดินได้ ทำงานได้เหมือนคนทั่วไป บางคนใช้ปากกาฉีดอินซูลิน ใช้ง่าย พกพาสะดวก บางรายใช้เครื่องปั๊มอินซูลิน ซึ่งจะคอยปล่อยอินซูลินเข้าสู่ร่างกายอย่างต่อเนื่อง เทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยให้ผู้ป่วยใช้ชีวิตใกล้เคียงคนปกติที่สุด
บทที่ 8 อินซูลินกับความเข้าใจผิด ในสังคมไทยยังมีหลายความเข้าใจผิดเกี่ยวกับอินซูลิน เช่น ถ้าฉีดอินซูลินแล้วจะติดตลอดชีวิต ความจริงคือไม่ได้ติดครับ แต่บางโรคจำเป็นต้องใช้ตลอดชีวิต เพราะร่างกายไม่ผลิตเองแล้ว การฉีดอินซูลินไม่ได้ทำให้แย่ลง มีแต่ช่วยให้สุขภาพดีขึ้น คนอ้วนเท่านั้นที่เป็นเบาหวาน ไม่จริงครับ คนผอมก็เป็นได้ โดยเฉพาะชนิดที่ 1 หรือคนที่มีกรรมพันธุ์ ถ้ากินอาหารคลีนจะไม่ต้องใช้ยา การกินดีช่วยได้มาก แต่ถ้าตับอ่อนเสียแล้ว ต้องอาศัยการรักษาและคำแนะนำของแพทย์ร่วมด้วย อินซูลินเป็นสารเคมีอันตราย ไม่เลยครับ อินซูลินคือสารธรรมชาติที่ร่างกายเราสร้างเอง เพียงแต่ฉีดเสริมจากภายนอกเท่านั้น บทที่ 9 การดูแลตัวเองเมื่อร่างกายเริ่มดื้ออินซูลิน ภาวะดื้อต่ออินซูลิน คือสาเหตุสำคัญของเบาหวานชนิดที่ 2 แต่เราสามารถป้องกันได้ด้วยพฤติกรรมง่ายๆ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ วันละอย่างน้อย 30 นาที ช่วยให้เซลล์ตอบสนองต่ออินซูลินดีขึ้น ควบคุมน้ำหนักตัว ไขมันหน้าท้องมากทำให้ดื้ออินซูลินง่าย ลดของหวาน น้ำอัดลม และอาหารแปรรูป เพราะน้ำตาลสูงทำให้ตับอ่อนต้องทำงานหนัก นอนให้พอและไม่เครียดเกินไป ความเครียดทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนที่ขัดขวางการทำงานของอินซูลิน เพียงเท่านี้เราก็ช่วยให้อินซูลินในร่างกายทำงานได้ดีขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งยาเร็วเกินไป บทที่ 10 อินซูลินไม่ใช่ศัตรู หลายคนเมื่อหมอบอกว่าต้องฉีดอินซูลิน รู้สึกเหมือนถูกตัดสินว่าร่างกายล้มเหลว แต่จริงๆ แล้วอินซูลินคือเพื่อนที่มาช่วยชีวิตครับ มันคือสิ่งที่ร่างกายเคยมีแต่หายไป การได้มันกลับมาคือโอกาสครั้งที่สองของชีวิต มีผู้ป่วยจำนวนมากที่กลับมามีชีวิตชีวา เพราะยอมเปิดใจเรียนรู้วิธีใช้มันอย่างถูกต้อง และอยู่ร่วมกับมันอย่างเข้าใจ บทที่ 11 ความก้าวหน้าของอนาคต ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกำลังพัฒนาอินซูลินอัจฉริยะ Smart Insulin ที่สามารถปล่อยอินซูลินตามระดับน้ำตาลในเลือดโดยอัตโนมัติ รวมถึงตับอ่อนเทียม Artificial Pancreas ที่จะทำงานแทนของจริง เป้าหมายคือทำให้ผู้ป่วยเบาหวานมีชีวิตปกติที่สุด ไม่ต้องกังวลเรื่องการฉีดยา การวัดน้ำตาล หรือภาวะแทรกซ้อนอีกต่อไป บทที่ 12 สรุปใจความสำคัญ อินซูลินไม่ใช่แค่ชื่อของฮอร์โมนในหนังสือเรียน แต่มันคือผู้พิทักษ์พลังงานของร่างกาย ช่วยให้เรามีพลัง มีชีวิต และดำเนินทุกวันได้อย่างสมดุล ถ้าเราเข้าใจมัน เราจะรู้ว่าการดูแลสุขภาพคือการดูแลอินซูลินไปด้วย กินให้ดี นอนให้พอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ลดความเครียด และตรวจสุขภาพเป็นประจำ เพราะอินซูลินจะตอบแทนเราด้วยสุขภาพที่ยืนยาว บทส่งท้าย อย่ากลัวคำว่าเบาหวานครับ กลัวแค่คำว่า ไม่ดูแลตัวเองจะดีกว่า อินซูลินไม่ใช่คำสาปแต่มันคือของขวัญที่ธรรมชาติให้มา เพื่อให้ร่างกายเราอยู่รอดได้ในทุกวัน ฝากกดติดตาม กดไลค์ และแชร์คลิปนี้ เพื่อให้คนที่คุณรักเข้าใจร่างกายของตัวเองมากขึ้น เพราะความรู้คือยาที่ดีที่สุดครับ